ดวงตาสีฟ้าอมเขียวส่องประกายระยิบระยับใต้แสงจันทร์ น้อยหน่า แมวจรตัวเล็กๆกำลังนั่งมองดูผู้คนพลุกพล่านบนถนนสายหลัก น้อยหน่าเป็นแมวจรที่อาศัยอยู่แถวนี้มานานแล้ว น้อยหน่ารู้จักทุกซอกทุกมุมของเมืองนี้ น้อยหน่ารู้จักมุมไหนที่ปลอดภัย มุมไหนที่หาอาหารได้ และมุมไหนที่อุ่นกาย น้อยหน่าไม่ได้มีชีวิตที่สุขสบาย น้อยหน่าต้องหาอาหารกินเองทุกวัน บางวันน้อยหน่าก็โชคดีได้กินอาหารที่คนใจดีนำมาให้บางวันน้อยหน่าก็ต้องอดทนกับความหิวโหยน้อยหน่าเคยเจ็บป่วยเคยถูกทำร้ายแต่ก็ไม่เคยยอมแพ้น้อยหน่ามีความอดทนและความเข้มแข็งเป็นอย่างมาก น้อยหน่าไม่ใช่แมวจรธรรมดาน้อยหน่ามีนิสัยที่แสนเชื่องน้อยหน่ามักจะเข้าไปคลอเคลียกับคนแปลกหน้าน้อยหน่ามักจะนอนอยู่หน้าร้านค้าหรือบ้านของคนใจดีน้อยหน่าหวังว่าจะมีคนใจดีมาอุปการะน้อยหน่า ลูกค้าบางคนมองว่าแมวจรเป็นสัตว์ที่น่ารังเกียจแต่น้อยหน่าไม่สนใจน้อยหน่าเชื่อมั่นในตัวเองและรู้ว่าการมีชีวิตอยู่เป็นสิ่งที่สำคัญและมีค่าน้อยหน่าไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรคและความยากลำบากใดๆ วันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันน้อยหน่าถูกรถชนน้อยหน่าบาดเจ็บสาหัสแต่ก็โชคดีที่มีคนใจดีนำน้อยหน่าไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์ ด้วยความช่วยเหลือจากคนใจดีน้อยหน่าสามารถหายดีได้น้อยหน่ากลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมน้อยหน่าไม่เคยลืมบุญคุณของผู้ที่ให้ความช่วยเหลือน้อยหน่า น้อยหน่ายังคงเป็นแมวจรแต่น้อยหน่ามีความสุขกับการได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระความอดทนและความเข้มแข็งของน้อยหน่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆที่กำลังสู้ชีวิตอยู่เช่นเดียวกัน